สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาเช็ค ดวงประจำวันกันนะคะ เช็คดวงวันนี้กัน มีเรื่องอะไรดีๆ มีเรื่องอะไรต้องระมัดระวังไหมคะ เช็คดวงวันนี้กันนะคะ ยายขออนุญาตจับให้แค่หกใบ ว้าว สี่เหรียญ <laughs> หลายท่านหลายคนมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เรื่องเงินของเราช่วงนี้อยู่ในช่วงประหยัด การเงินฝืดเคือง ใช้เงิน ไม่ค่อยได้เต็มมัดเต็มเม็ดเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะคะ วันนี้การเงินมักจะมีปัญหาการเงินหายากนะคะ The Strength หลายคนมักจะยืนอยู่ด้วยตัวเองบางครั้งบางที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินพึ่งพาคนอื่นยากนะ วันนี้ ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก ใจยังเข้มแข็งอยู่นะคะ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ สี่ไม้เท้า คนที่มีความรักคนในความรักจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้เรื่องราวต่างๆในชีวิตครอบครัวไปในแนวบวกนะคะ จะมีปัญหาอยู่เฉพาะเรื่องเงินนี่แหละค่ะ สามเหรียญนะคะ ใครที่ตกงานใครที่ ไม่มีงานอาจจะ ไปติดต่องานสมัครงานวันนี้มีแนวโน้มว่าจะได้งานนะคะ ใครที่ ขายของวันนี้ขายของได้นะคะ ขายของค้าขายอะไรต่างๆ วันนี้มีออเดอร์เข้ามานะคะ ขายของได้ราบรื่นดีนะคะ ถ้าจะยืมเงินใครวันนี้ไปหยิบไปยืมเงินใครมักจะได้ รับความช่วยเหลือนะคะ การเงินอยู่ในช่วงการหมุนเนี่ยอยู่ในช่วงการหมุนมันหมุนเกินไป <laughs> มันหมุนเกินไปมันหมุนโพดจนหัวหมุนนะคะ การเงินอยู่ในช่วงการหมุนอยู่จริงๆแล้วค่ะ หลายเรื่องหลายอย่างวันนี้ระมัดอารมณ์ระมัดระวังอารมณ์และคำพูดเด้อ วันนี้หลายคนอาจจะใช้อารมณ์นิดหนึ่งระมัดระวังอารมณ์และคำพูดนะคะ สำหรับด้าน การงานถ้าใครไม่มีงาน วันนี้ไปสมัครงานมีโอกาสว่าจะได้งาน ถ้าใครกำลังทำงาน มีงานทำวันนี้ให้ระมัดระวังอารมณ์และคำพูดนะ เพราะว่ามีแนวโน้มว่าจะได้ใช้อารมณ์นะคะ การเงิน การเงินไม่ค่อยเป็นไปตามที่เราคิด ใช้เงินอย่างประหยัดนิดหนึ่งนะคะ หลายท่านหลายคน การเงินไม่ไปอย่างทิศทางที่เราต้องการนะคะสำหรับเรื่องความรักความรักวันนี้จะเข้าใจกันดี คนในครอบครัวจะเข้าใจกันดี ไม่ว่าจะความรักที่เราสานสัมพันธ์อยู่จะไม่ค่อยมีปัญหาวันนี้แต่ต้องระมัดระวังคำพูดนะ สำหรับด้านสุขภาพหลายคนมีปัญหาด้านสุขภาพ ถ้าปวดแข้งปวดขาปวดเนื้อปวดตัวมักจะเป็นด้านซ้ายนะคะ หลายคนมักจะมีปัญหาระบบขับถ่าย ถ่ายไม่ค่อยสะดวกนะคะสำหรับปัญหาด้านสุขภาพ หลายคนยืนไม่ค่อยตรง ยืนแล้วเหมือนจะเป็นวินเป็นเวียนปวดหัวตัวร้อนหรืออะไรสักอย่างนะ บ้านจะหมุนให้ได้นะคะ คนที่เข้ามาดูมีคนธาตุดิน มีคนราศีสิงห์ แล้วก็มีคนธาตุไฟนะคะ คนธาตุลม อืม เป็นไปได้นะคะ นะคะ วันนี้เรื่องที่ต้องระมัดระวังคือให้ระมัดระวังคำพูดคำจานะคะ การเงินการทองอยู่ในช่วงการหมุนยังไม่ดีพอนะคะ เรื่องความรักวันนี้ไปในแนวบวกนะคะ ความรักเข้าใจกันดีไม่ค่อยมีปัญหาและอุปสรรคนะคะ ถ้าท่านอยากจะไปหยิบไปยืมเงินใครวันนี้มีโอกาสจะสำเร็จผล ถ้าท่านจะขอความช่วยเหลือใครนะคะ ถ้าเรื่องการงานของท่าน ถ้ายังไม่มีงานวันนี้ไปสมัครงานมีแนวโน้มว่าจะได้งานนะคะ จะได้รับความช่วยเหลือ ถ้าใครค้าขายร้านค้าร้านขายวันนี้จะมีออเดอร์เข้ามาปังๆนะคะ วันนี้ขอให้ท่านทุกคนผ่านพ้นไปได้ด้วยความสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ